นี่นะอันนี้ ทำต่อเนื่องไม่หยุดนะ อันนี้เขาก็จะวนๆอย่างนี้ก่อนนะเพื่อที่ว่า ให้เกิดแรงเหวี่ยง นี่นะครับอันนี้ พามาดูวิธีการทำข้าวปุ้น หรือขนมจีนนะครับ อันนี้จะเป็นแจ่วขิง มาล้างน้ำก่อน นี่นะอันนี้อันนี้ก็คือเป็นตัวแป้งแป้งที่จะเอาไปลวกกับน้ำร้อนนะครับนี่เขาทำทิ้งไว้อย่างนี้นะเป็นแป้งสดๆนะครับอ่าไม่ใช่ สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับสปป.ลาวนะครับวันนี้ผมมาทุกท่านพาทุกท่านมานี่ร้านนี้ร้านนี้ร้าน ข้าวปุ้นแจ่วขิงท่าเดือ นะครับเป็นร้านเด็ดนะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูการทำข้าวปุ้นทำแบบกันแบบสดๆเลยนะ แล้วก็ที่เด็ดของร้านนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่จะเป็นตัว ไก่ปิ้งไก่ปิ้งน้ำปลาร้านะครับนู่นด้านนู้นเขากำลังอ่าทำข้าวปุ้นอยู่ตามมาตามมา นี่ทุกคนให้ดูนี่ก่อนแบบโอ้โห นี่อย่างนี้เลย ให้ดูเชื้อเพลิงเชื้อเพลิง มาเป็นดุ้นมาเป็นดุ้นเนาะ นี่อันนี้เขาแบบทำกันสดๆเลยนะครับ นะไปเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับตามไปเลยครับ นี่นะตัว อ่าตัวข้าวปุ้นนะอันนี้ก็จะเป็นผักแก้มที่เอาไปกินกับกับข้าวปุ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นผักอันนี้ผักอย่างนี้
กันจอง กันจอง
ปั้นจอก
กันกันจอง
ก้านก้านจองนะ นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้ พามาดูวิธีการทำข้าวปุ้น หรือขนมจีนนะครับ อันนี้จะเป็นแจ่วขิง นี่นะ <laughs> นี่นะร้านนี้เป็นร้านที่ขายดีมากนะครับบอกเลยเนี่ยโอ้โหลูกค้าเข้ามาแบบเยอะมากนะครับ นะพอนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะเอามานี่ อันนี้เอามาล้างน้ำก่อน นี่นะครับ นี่นะพอเรา อ่าเอาไปล้างน้ำเสร็จปุ๊บเขาก็มาแช่น้ำเพื่อที่จะอันนี้เอามาจับทำเป็นทำเป็นปั้นเนาะ ที่เขาเรียกอย่างนะ
หัว
เป็นหัว
จับเป็นหัว
นี่นะครับ ที่ถ้าเป็นไทยเรียกเป็นจับเนาะแต่ถ้า ถ้าถ้าเป็นฝั่งเราเรียกเรียกเป็นหัว
เป็นหัว
นะครับอันนี้คือเขาทำสดใหม่เลยนะนี่อันนี้อันนี้ถังแป้งนะครับ ทำกันสดๆใหม่ๆอันนี้คือลูกค้าสั่งเขาถึงทำนะเขาไม่ได้แบบว่าเอามาทำแล้วก็ทิ้งปล่อยไว้นะครับ นี่อันนี้คืออย่างนี่
ใหม่ๆสดๆแซ่บๆหัวไก่
อันนี้เป็นอย่างหัวไก่
หัวไก่โอก
หัวไก่โอกเนาะ
สอง
นี่นะอันนี้อันนี้ก็คือเป็นตัวแป้งแป้งที่จะเอาไปลวกกับน้ำร้อนนะครับนี่เขาทำทิ้งไว้อย่างนี้นะเป็นแป้งสดๆนะครับอ่าไม่ใช่แป้งสดอันนี้เป็นแป้งหมักเนาะ มีการหมักไว้ใช่ไหม
บ่มักแต่ตอนมาเขา
หมักตั้งแต่เมื่อเช้านี้เนาะ
มักแต่ตอนหลายมือมาแล้วมือ
อ๋อหมักหลายมื้อมาแล้วแล้วก็มา
อันนี้มือนี้มาเฮ็ดมือนี้ สดๆเลย
อ๋อแล้วก็มาเทสดๆเลยนะครับ นี่นะอันนี้ ทำต่อเนื่องไม่หยุดนะ นี่นะครับแล้วก็เอามา บีบเอามาบีบ อันนี้เขาก็จะวนๆอย่างนี้ก่อนนะเพื่อที่ว่า ให้เกิดแรงเหวี่ยง
เออ มา
นี่นะอันนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะอันนี้พอเขาลวกจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาไปล้างด้านโน้นนะครับ นี่แล้วก็เอามาทำการแช่น้ำอีกทีเพื่อจับจับเป็นหัว ไอตัวตัวข้าวปุ้นอันเนี้ยเขาไม่ได้กินเหมือนบ้านเราที่ว่าเป็นน้ำยาเนาะเขาจะมีวิธีการปรุงอยู่นะครับ ก็จะมีใส่ผงนัวน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาร้าคือลูกค้าต้องเอาไปปรุงเองนะครับ แล้วก็จะมีผักอ่าจะเป็นพวกกะหล่ำเป็นผักต่างๆนะครับ เอามากินแก้มกันโหแต่แซ่บหลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้าหอมนัวมากนะครับ อันนี้ตะกีบนี่
สิบพัน
อันนี้สิบพันนะครับซาวบาทยี่สิบบาทนะ
เอาแม่เอาไป
นี่นะอันนี้เสร็จแล้วนะครับอ่านะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้คือตัวแจ่วขิงนะครับ ก็จะเอาไปใส่ถ้วยเนี่ยเขาก็จะผสมเอาน้ำปลาร้าเนี่ยนะครับ ใส่กับพริกอันนี้นะ แล้วก็อ่าใส่แก้วกินแก้มกับผักพวกนี้นะครับ แต่ตัวนี้บอกเลยเนี่ยโอ้โห
มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย
มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเนาะ
โดยนะ
ถ้าแล้วก็จะมีผงผงแซ่บ
โดยเป็นนัว
เนาะ ผงนัวเนาะมักหลายก็ใส่หลาย
แม่นเลย
ตามตามใจชอบเลย
ใส่หลายแซ่บหลาย
เนาะใส่หลายแซ่บหลายเนาะอยากแซ่บปันใดก็ใส่โลด
โดยแม่นแล้ว
<laughs> นะ
ใส่หลายแซ่บหลายเด้
นี่นะครับนี่เนี่ยแล้วก็พอได้เราได้ข้าวปุ้นได้อะไรนะผักมาแล้วเนี่ย อีกอันหนึ่งอันนี้ก็คือไปเอาไปกินแก้มด้วยแม่นบอ
โดยแม่นละ
นะครับ ก็เอาไปใส่กินกับตัวข้าวปุ้นปลาเนี่ยนะบอกเลยว่าสดมาก
เนื้อหวาน
เนื้อหวานนะครับเขาเอามามาเผาแบบดิ้นๆเลยทำกันสดๆเลยนะ อันนี้ปลาไหนปลาน้ำโขงวะ
เป็นละปลาน้ำโขง
ปลาน้ำโขงเนาะ
โดย
เป็นกระชังน้ำโขง
โดยเวลาเพิ่นเลี้ยงอยู่ลุ่ม
เลี้ยงอยู่ข้างหลังร้านนี่เนาะเลี้ยงเองเหรอ
บ่หักน้ำเพิ่น
<laughs>
หักซื้อน้ำเพิ่นมา
อ๋อซื้อมาเหมือนกันเนาะนึกว่านึกว่าเลี้ยงเองเห็นบอกอยู่หลังร้าน
โดย
<laughs> คือกระซังอ่ะเขาอยู่ข้างหลังร้านร้านเนี่ย
เป็นน้ำโขง
ข้างหลังเนี่ยติดแม่น้ำโขงเลยไปฝั่งนู้นก็จะเป็นหนองคายบ้านเรานะครับ เสร็จแล้วพอมีตัวนี้เสร็จปุ๊บยังไม่พอนี่นี่ตัวนี้มีไก่ด้วยนี่นี่เป็นไก่ปิ้งนะอันนี้เป็นเป็นไก่หมุนเขาจะไม่ไม่หมุนเหมือนบ้านเรานะอันเนี้ยอันเนี้ยเขาจะหมุนแบบมาทั้งตัวนะมาทั้งตัวมีหัวใจมาด้วยมีหัวใจมีกลิ่น <laughs> ไอ้อันนี้อันนี้คือแถมแถมเหรอหัวไอตัวเครื่องในเนี่ย
แม่นไปน้ำโตมันเลย
ไปนำตัวมันเลย คือเราถามเองหรือว่าหรือว่าเป็นประเพณีหรือว่าอย่าง
จัดเป็นเป็นโตเลย
จะเป็นโตไปเลยเนาะ
โตนึงคือได้เครื่องในแล้วก็
ได้เครื่องในแล้วก็ได้ได้
เฉพาะบางร้าน
อย่างนะ
เฉพาะบางห้าง
อ๋อเฉพาะบางร้าน อ๋อบางร้านเขาก็ไม่ให้เนาะ
บางร้านได้
คือห้างนี้เขาต้องทำแบบนี้
อืม
บางร้านก็เสียไม้ขายได้อีก
แม่นบางร้านก็ แยกขาย
แยกขาย นี่นะแล้วก็เอามาสับนะครับ นี่อันนี้ไอตัวไก่ที่ปิ้งเมื่อกี้นะเขาก็จะเอามาทาตัว เขาเรียกอะไรนะเป็นน้ำซอสเป็นน้ำปลาร้านะครับกับพริกขิง นะแล้วก็ปรุงรสตามสูตรของทางร้านเขา เนี่ยอันเนี้ยแซ่บมากเข้าถึงเนื้อเข้าถึงเนื้อ เนี่ยอันนี้ให้ดู อันนี้คือตัวพริกขิงนะครับที่เขาเอามาเป็นน้ำซอส เห็นถ้าเกิดว่าอ่าใคร ใครอ่าไม่ชอบเผ็ดมากก็บอกได้นะ
โดยไหมล่ะ
สลายมันมักเผ็ด
อันนี้อันนี้มักเผ็ดเนาะ
แม่นสลายมันมัก
นี่นะอันนี้ คือกรรมวิธีการทำนะครับ การทำข้าวปุ้น
ผู้พูนอันนึง
กับปุ้นชุดใหญ่ชุดนึง
นี่แล้วก็
หมูสอง
นี่อันนี้เดี๋ยวลูกค้าสั่งชุดชุดใหญ่เนาะ
โดย
ชุดชุดใหญ่นี่จากไหนเนี่ยแบบขาย
ใหญ่สี่สิบพัน
สี่สิบพันเนาะ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
ขอบคุณน้ำต่อ
ขอบคุณแล้วเพิ่มอีกอยู่พอ
งั้นขอบคุณโลนึงด้วยนะเฮ้ยเป็นหาสิบสามพัน
ห้าสิบสาม
นี่นะครับ